รวมกระดานมัน EP 186 คลิปนี้มีทั้งหมด 4 กระดานนะครับ ไปดูกัน เป็นกระดานเดินหลังนะครับ ในกระดานแรก ผมจะเดินแต้มไข่กะปอมนะครับ มาดูกันว่าจะเป็นยังไง ฝั่งนั้นขยับลงมาเหมือนจะมาเข้าตำแหน่งกองโจรนะครับ เราเป็นทรงที่เราต้องการแล้วก็พุ่งขึ้นไปครับ 94และจังหวะนี้ก็แทรกกินเลย ขึ้นสูงไปเลยนะครับ แต้มนี้ทำให้ฝั่งนั้นคิดอยู่พักหนึ่งครับว่าจะหลบหรือจะรับกินสุดท้ายขยับปิดนะครับ ไม่ใช่ทั้งสองอย่าง <laughs> เราก็ดันเบี้ยขึ้นไปอีกนะครับ ฝั่งนั้นเห็นอย่างนั้นก็27 24 เราสร้างบ้านครับกลางกระดาน ฝั่งนั้นก็ค่อนข้างงงกับหมากเราอยู่นะครับ ก็น่างงครับเพราะเราก็งงกับหมากเราเหมือนกัน เขาขยับแทรกเข้ามาแบบนี้ท้าให้เราต่อ2นะครับแบบนี้ ผมต้องคิดอยู่พักใหญ่นะครับ เพราะว่าเราต่อไปฮอตเรามองเท่งแน่นะครับ แต่เบี้ยเราจะเหลือเยอะกว่า ลองดูว่าสภาพไหนนะครับ หลังจากต่อฮอตทิ้งและคิดละเอียดไม่ได้เวลาน้อยครับ จัดการเลยถ้านักพี่ก็จัดให้3แลก3นะครับ ในจังหวะนี้เรากด2สเดบคอมนะครับ ตกฮอตที่ตา31พร้อมกิน ถ้าฝั่งนั้นขยับหลบนะครับฮอตเราก็จะลอยนวลได้ ซึ่งฝั่งนั้นไม่ยอมแน่นอนนะครับ จังหวะนี้ตัดสินใจปล่อยกิน เขาปล่อยกินแล้วก็ต้องกินนะครับ ไม่กินไม่ได้เดี๋ยวขาหัก <laughs> ทีนี้เสร็จสับปั๊บมาตกอยู่ในรูปนี้ครับ มองดูเหมือนแย่นะครับ แต่เรายังไม่แย่ซะทีเดียว ขยับ3มา8นะครับ ถ้าฝั่งนั้นเข้าฮอตก็จะโดน2นะครับจำเป็นต้องยิบ39ด้วยครับแต้มต่อไปนี้สำคัญนะครับ ผมขยับแทรกกินทันที 11 15 จังหวะนี้ฝั่งนั้นต้องเอาเสมอนะครับ ถ้าขยับหลบลงอย่างนี้แพ้ทันทีครับ เราเข้ากินเลย ถึงตรงนี้ฝั่งนั้นเห็นแล้วนะครับ แต้มว่าจะเป็นไปยังไง ขยับหลบลงมาเราก็จะเปิดกินนะครับ 10 14 ถ้าขยับเข้าฮอตที่ตา2นะครับ โดน2 ซึ่งก็จะแพ้ไปนะครับ ฝั่งนั้นตัดสินใจปล่อยกินนะครับ แต้มนี้ฝั่งนั้นเห็น ให้เราก็ว่าจะโชว์สักหน่อยได้คลิปเท่ๆไม่ได้นะครับ เห็นเฉยเลย แต่หมากเหลือ 4-2 นะครับ มันเกินจะต้านอยู่แล้วนะครับฮอตเข้ากินแบบนี้ผมปล่อยเลยปิดนี่งานยาวเนี่ยครับ แล้วก็ค่อยเข้ากินจังหวะนี้นั้นก็ขยับหลบนะครับ ยังสู้ต่อไม่ท้อสักอย่าง อะไรก็เกิดขึ้นได้ว่าอย่างนั้นนะครับ มาดูกัน และจังหวะนี้เราก็ได้ฮอตแล้วนะครับ สิ่งที่ง่ายก็ง่ายขึ้นไปอีกนะครับ ในจังหวะนี้ก็ดึงเบี้ยขึ้นไป ดูท่าแล้วต้องใช้ฮอตตัวที่2แต่ผมตัดสินใจจะต่อทิ้งนะครับ เผื่อเขาจะยอมในตรงนี้ <laughs> ไม่เปลืองแบตไม่ใช่อะไรหรอกนะครับตัวจะกดนะครับ ถ้าเขาลงตา19แต่ฝั่งนั้นเห็นนะครับฝั่งนั้นไม่ยอมไม่ง่ายพูดง่ายๆครับ เขาเอาฮอตมากดที่ตาหนึ่งซะก่อนอ้าวเดินไม่ได้สิเรา ขยับขึ้นไปครับ เรามีเบี้ยเหลืออีกตัวนึงครับ แล้วก็กดไว้ก่อนนะครับ แล้วขยับเบี้ยไปตา20ฝั่งนั้นก็จะไปเข้าฮอตอีกตัวนึงนะครับ ซึ่งเราก็เตรียมตัวต่อทิ้งทันที ยังไงก็ไม่รอดเราหรอกครับ จะขยับฮอตไปเบี้ยก็ฟรีจะขยับเข้าฮอตฮอตก็มองเท่ง ฝั่งนั้นสู้ยิบตาเลยนะครับ ไม่ยอมง่ายๆแบบนี้เราต้องจับคู่ตรงเส้นกลางนะครับ เข้าไปที่3-2ก่อน ถึงตรงนี้นะครับฝั่งนั้นยอมนะครับ ที่จริงก็เปลืองแบตเปล่าๆนะ <laughs> แต่ต้องลองสู้ดูครับ ไปว่ากันต่อครับในกระดานที่2ซึ่งเป็นกระดานเดินก่อนของฝั่งเราบ้างครับ ผมค้ำกลางกระดานไว้ ว่าจะเล่นกระเรียนเหินนะครับ ในกระดานนี้ ถ้าฝั่งนั้นเป็น3ตัวเรียงนะครับ แต่ฝั่งนั้นเล่นแต้มดาวกระจายหรือเปล่าครับลักษณะนี้มาดูกันขยับแบบนี้ผมก็ขึ้นมุมไปเลยแล้วกันตา20คล้ายๆกับรับสามเหลี่ยมสั้นนะครับ แบบนี้นะ เหมือนกันไหมทุกคนว่าผมขยับ27 24ฝั่งนั้นขยับแทรกลงมานะครับ พอแทรกปั๊บดังวันนี้ผมก็ยกขึ้นครับ 3 2 27 ไม่รู้ว่าฝั่งนั้นจะแทรกกินเลยหรือเปล่านะครับหลังจากคิดอยู่พักหนึ่งขยับ1มา5ยังไม่แทรกกินแต้มนี้ผมตัดสินใจดันสูงขึ้นไปเลยนะครับ24 19ดูเหมือนได้เปรียบไหมทุกท่านว่าผมว่าน่าจะได้แล้วนะ <laughs> มาดูกันว่าจะเดินตัวไหนนะครับ14 17 หรือ8 12 สุดท้าย14 17 แทรกกินแล้วก็30 25 นะครับรับคนละตัวจังหวะนี้รับกินแล้วขึ้นไปตั้งสามเหลี่ยมครับเตรียมทิม2นะครับขยับ7มา10ถ้าขยับตัว94เราก็จะล็อกไว้กินฟรี1ตัวเพราะนั้นตัดสินใจลงมุมที่ตา12ครับก็โดน2ในกลางแจ้งนี่เลยนะครับกด2สวัสดีคอมจังหวะนี้นะครับตกตา8เละพร้อมจอฮอตทันทีเพราะนั้นขยับลงมาแบบนี้นะครับผมตัดสินใจเข้าฮอตที่ตา4เลยเพราะว่าเรามีแต้มร่มนะครับถ้าเขาแทรกกินแบบนี้เราจะเปิดให้กินนะครับร่มแล้วเราจะกด2ตกตา2แล้วเราก็ขยับฮอตมากดไอ้เบอร์5เขาไว้ไม่ให้ขยับ แต่เฮ้ยมันบังหน้าตัวเอง <laughs> บังเบี้ยเปิดไม่ได้ <laughs> เอาถือว่าให้โอกาสนี้ครับให้ขยับหนี หรือจะเส้นตัวไหนก็บอกมาให้โอกาสหนีฮอตให้โอกาสเส้นเบี้ยเลือกเอาว่าจะไปยังไงนะครับ ให้โอกาสคนเสมอเพราะว่าพี่เดินพลาด ตอนนั้นก็หาทางออกอยู่นานนะครับก่อนจะตัดสินใจขยับฮอตไปตา21นะครับซึ่งมันเป็นคำตอบที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าโดนเหมือนเดิมนะครับจังหวะนี้ฮอตแล้วก็กด2สวัสดีคอมจังหวะนี้ครับเป็นการแรก2-2ฝั่งนั้นก็เช่นเดิมนะครับยังคงไม่ยอมง่ายๆมาต่อฮอตแล้วทิ้งแล้วก็ดันเบี้ยขึ้นกันไว้ทีนี้ก็มีฟรีแล้ว1พร้อมกับไล่กดกินเลยนะครับในจังหวะนี้ฝั่งนั้นขยับปิดนะครับที่เหลือนี้เราไม่ต้องทำอะไรครับผมเดินเบี้ยขึ้นไปเลยให้เขาทำเองแล้วกันเรามุ่งหน้าสู่ฮอตแล้วก็เกมจบนี้ครับก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับท่านขอฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเพื่อจะไม่พลาดกันในข่าวต่อไปฝากด้วยนะครับไปว่ากันต่อเลยครับในกระดานต่อไปเป็นอีกหนึ่งท่านนะครับท่านละ2กระดานไปดูกันแรกเป็นกระดานเดินก่อนนะครับผมค้ำกลางกระดานไว้ฝั่งนั้นเดินหลัง เบื้องต้นเป็น5แต้มผมก็ว่าจะขึ้นมาตรฐานนั่นแหละครับมาดูว่าจะเป็นยังไงฝั่งนั้นตัดข้างซะก่อนนะครับผมเลยขยับ25 22ฝั่งนั้นขยับ7มา10เราก็28 24และจังหวะนี้ผมก็ลงมุมที่ตา20ไปเลยเผื่อได้ต่อว่าอย่างนั้นนะครับจังหวะต่อไปนี่นะครับ ค่อนข้างที่จะสำคัญมาดูกันแล้วกันผมขยับ23 19ขึ้นไปนะครับแต้มนี้เป็นแต้มสำคัญของกระดานนี้เลยนะครับเพราะต่อไปจะเป็นจังหวะเดินผิดของผมครับฝั่งนั้นแทรกกินแต้มนี้ผมทิ่มทันทีเลยนะครับทิ่มไปแล้วค่อยเห็นนะครับว่าฝั่งนั้นถ้าเดินถูกนี่เราลำบากเลยนะครับเนี่ยเพื่อนๆคิดว่าไงถ้าเขาเบอร์15กินก่อนนี่เราต้องเสียถึง4ตัวนะครับถึงจะล่มได้ซึ่ง4แรก2นี่ยากนะครับที่เราจะชนะได้ฝั่งนั้นเอาเบอร์14กินก่อนอย่างนี้ก็เสร็จเรานะครับเยี่ยมมากเพื่อน ร่วมแต้มนี้นี่เราชนะได้ครับเพราะว่าฝั่งนั้นกินผิดทางนะครับด้วยเวลาที่จำกัดด้วยนะครับคิดก็ไม่ละเอียดก็เลยโดนเหล่าซานะครับกด2สเดบคอมจังหวะนี้3-4แต่เรามีฮอตนะครับน่าจะรอดเรายากอยู่เหมือนกันพอนั้นขยับเบอร์3ก่อนนี้เราไล่กดเลยนะครับยังไงก็ต้องมีฟรีภายในเร็ววันนี้แหละครับกดเลยและตัวนี้ก็ต้องมีฟรีอย่างที่บอกเกมก็จบตรงนี้ครับวันนั้นตัดสินใจยอมแพ้ไปครับในกระดานแรกร่มเกือบพาแพ้นะครับ เรารอดตัวเพราะฝั่งนั้นก็ยังไม่ละเอียดพอ ไปต่อกันในกระดานที่2นะครับซึ่งเป็นกระดานเดินก่อนของฝั่งนั้นนะครับเราเดินหลังบ้างมาดูว่าฝั่งนั้นจะเดินแต้มไหนนะครับเขาข้ามกลางกระดานไปแล้วเราก็จะเป็นทรงดาวซะก่อนนะครับเบื้องต้นมาดูกัน ฝั่งนั้นขยับ27 23อย่างนี้ไม่สามเหลี่ยมก็อีปุ้มนะครับแล้วจังหวะนี้ฝั่งนั้นก็เป็นอีปุ้มเราเป็นทรงดาวเตรียมตัวว่าจะแทรกนะครับแต่ฝั่งนั้นขยับ23 19เราก็ต่อเลยในจังหวะนี้ครับขึ้นไปที่ตา15อีปุ้มฉีกไว้แบบนี้ไม่ค่อยเห็นใครเดินนะครับฝั่งนั้น28 24นะครับแต้มนี้ผมเลยขยับขึ้นไปสูงเลยมาดูว่าฝั่งนั้นจะเดินตัวไหน26 23 2ไป6กับ2ไป7นะครับที่เราเลือกเดินผมก็ไป6ก่อนแล้วกัน ฝั่งนั้นจะต่อ2หรือเปล่าก็มาดูไอ้เบอร์16สมันน้อยของเรานะครับตัวยั่วน้ำลายนะครับตัวทำลายสมาธิเขาแล้วครับ <laughs> กินฟรีได้นะเพื่อนไอ้เบอร์16ยังไม่ลงมุมที่ตา13นะครับผมประคองสร้างบ้านไว้ก่อนประกบไว้ไม่ให้หนีครับไอ้เบอร์18ทีนี้ฝั่งนั้นต้องเล็งไปที่เบอร์16นะครับจะต่อ2หรือว่าจะกินฟรีมาดูเอาเขาย่องมาแล้วแล้วก็เตรียมตัวนะครับลงมุมต่อกัดหางหนีขึ้นไปไอ้สมันน้อยเบอร์16นี่เรายอมสละนะครับมากินฟรีได้มาดูทีนี้ฝั่งนั้นจะเดินตัวไหนนะครับ27 24แบบนี้เราก็ไม่รอครับต่อกันหางไปเลยไปลงที่ตากดนะพร้อมแทรกเข้าฮอตนะครับถ้ากินฟรีเราก็เข้าฮอตฝั่งนั้นขยับหลบไม่ให้เราเข้าเราก็ขยับขึ้นครับ10 15ถ้า18 14เราจะแทรกกินเลยนะครับไอ้เบอร์24เนี่ยขยับ13 19แบบนี้ผมเปิดกินเลยเปิดแรกคนละตัวนะครับแต่เราหลุดฮอตอย่างสบายบือสะดือโบนะครับโล่งโจ้งและโป่งแจ้งแอนแดงแจ๋ <laughs> ฝั่งนั้นจะเข้าได้ก็ต้องมาประคองหรือไม่ก็เส้นนะครับขยับ17 14อย่างนี้เราเข้าฮอตที่ตามุมมาจะประคองกันแบบนี้เราก็ล่มจะกด4สเดมาคอมนะครับในเจ้านี้ฝั่งนั้นยอมไปก่อนจะกินให้สักหน่อยก็ไม่ได้เกมจบตรงนี้ครับเจอกัน EP หน้าสวัสดีครับ